ครับสวัสดีครับทุกท่านครับพวกเราก็มาจาก แผนกกายภาพบำบัดนะครับวันนี้จะมาสาธิตเกี่ยวกับวิธีการออกกำลังกายในคนไข้เกี่ยวกับมีภาวะกระดูกบางแล้วก็กระดูกพรุนนะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็การออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยนะครับซึ่งใน คนไข้ที่มีภาวะกระดูกบางแล้วก็กระดูกพรุนนะครับจะเน้นเกี่ยวกับเป็นเรื่องของการ ฝึกการลงน้ำหนักเกี่ยวกับบริเวณข้อต่อนะครับเพื่อให้เกิดการกระตุ้นการเสริมสร้างกระดูกนะครับเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวจะให้น้องสองท่านนะครับเป็นเอ่อเป็นคนสาธิตให้ดูนะครับแต่ผมก็จะเดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับสามารถทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากการยืดกล้ามเนื้อคอบ่าเลยนะครับเพราะว่าการยืดกล้ามเนื้อคอบ่าสามารถใช้ในคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยนะครับโอเคเราเริ่มกันเลยนะครับท่าแรกนะครับเราจะยืดกล้ามเนื้อคอบ่านะครับเริ่มจากยืดกล้ามเนื้อฝั่งขวาก่อนนะครับให้เรา เอ่อยกแขนขวาขึ้นนะครับเนาะทีนี้เราเอียงคอมาทางมาทางด้านขวานะครับโอเคอ่ะทีนี้เราค้างไว้นะครับค้างไว้สิบวินาทีนะครับแต่ผมจะเป็นคนนับให้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคทีนี้ผ่อนกลับนะครับโอเคอ่าเดี๋ยวทำอีกสักรอบหนึ่งนะครับเหมือนเดิมเลยยกแขนขวาขึ้นนะครับเอียงคอไปทางด้านขวานะครับค้างไว้เน้นแค่ว่าเอาพอตึงๆนะครับบริเวณคอบ่านะครับค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคเยี่ยมเลยครับทีนี้เราสลับเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับสลับกันทีนี้เรายกแขนซ้ายขึ้นนะครับเอียงคอมาทางด้าน ซ้ายนะครับค้างไว้นะครับเน้นแค่ว่าพอตึงๆคอบ่านะครับค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคผ่อนกลับช้าๆนะครับแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงครับสำหรับเวลาเราเอียงคอแนะนำว่าค่อยๆทำค่อยๆเอียงคอช้าๆเพราะว่าบางทีการที่เราทำเร็วเกินไปอาจจะทำให้เวียนหัวได้นะครับค่อยๆค่อยๆเอียงคออ่าทีนี้อีกรอบนึงนะครับอ่ายกแขนซ้ายขึ้นนะครับเอียงคอมาทางฝั่งซ้ายนะครับ ค้างไว้เน้นแค่พอตึงๆนะครับค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค เป็นยังไงกันบ้างครับอืมโอเค อ่าทีนี้ท่าต่อไปนะครับให้เราเอามือทั้งสองข้างนะครับเอามือมาประสานไว้เหนือท้ายทอยนะครับโอเคทีนี้เก็บคางเล็กน้อยนะครับทีนี้ใช้มือสองข้างดัน ศีรษะก้มลงนะครับ จะรู้สึกตึงบริเวณท้ายทอยหรือว่าต้นคอด้านหลังนะครับ เน้นแค่ว่าพอตึงๆนะครับ ไม่เอาถึงเจ็บนะครับ ค้างไว้นะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค อ่า อีกรอบนะครับโอเคอ่าเอามือประสานไว้เหนือท้ายทอยนะครับ เก็บข้างก้มศีรษะลงนะครับ เน้นแค่ว่าพอตึงๆบริเวณท้ายทอยนะครับค้างไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับโอเคอ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับท่านี้อาจจะบอกก่อนนิดนึงนะครับสำหรับ ใครที่มีรู้สึกว่ามีอาการปวดต้นคออยู่แล้ว อาจจะไม่ต้องทำท่านี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ให้เราเอามือมาประสานไว้บริเวณ บริเวณคางนะครับ ทีนี้ค่อยๆค่อยๆใช้นิ้วโป้งสองข้างนะครับ เอ่อเชิดคางขึ้นนะครับ เราจะรู้สึกตึงๆแถวๆบริเวณด้านหน้านะครับ เอาแค่ว่าพอตึงๆนะครับ ค้างไว้ประมาณสิบวินาทีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับ อ่าโอเคอีกรอบนะครับโอเคเหมือนเดิมเลยนะครับเอามือประสานกันนะครับใช้นิ้วโป้งเชยคางขึ้นนะครับค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับอ่าทีนี้เรายืดคอบ่าเสร็จแล้วเราก็ต้องยืดส่วนแขนกันบ้างนะครับเริ่มจากบริเวณแถวต้นแขนด้านหลังนะครับเราจะเริ่มจากยืดข้างขวาก่อนนะครับให้เรายกแขนขวาขึ้นนะครับงอศอกนะครับทีนี้ใช้แขนอีกข้างหนึ่งจับบริเวณข้อศอกนะครับแล้วก็เราดันไปด้านหลังนะครับเน้นแค่ว่าพอตึงๆนะครับสำหรับบางท่านที่รู้สึกว่ามีอาการเจ็บๆตึงๆไหล่ก็พยายามขยับเท่าที่ไหวนะครับไม่ต้องไปฝืนนะครับเราจะรู้สึกตึงๆบริเวณต้นแขนด้านหลังนะครับค้างไว้สิบวินาทีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคผ่อนได้ครับอ่า โอเค อ่ะอีกรอบนะครับโอเคอ่ะเหมือนเดิมเลยยกแขนขวาขึ้นนะครับแขนขวาอ่าข้างขวาก่อนนะครับโอเคอ่ะทีนี้งอศอกนะครับใช้แขนอีกข้างหนึ่งดันศอกไปด้านหลังนะครับ อ่าค้างไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับโอเคอ่ะทีนี้เราเปลี่ยนข้างบ้างนะครับทีนี้เปลี่ยนเป็นข้างซ้ายนะครับเรายกแขนซ้ายขึ้นนะครับเอออ่างอศอกนะครับใช้แขนข้างขวานะครับดันศอกศอกซ้ายไปด้านหลังนะครับตึงๆแถวๆบริเวณต้นแขนด้านหลังนะครับค้างไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าโอเค อ่าทีนี้เราสลับเป็นแขนข้างซ้ายบ้างนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับทีนี้เรายกแขนข้างข้างซ้ายขึ้นนะครับงองอศอกข้างซ้ายนะครับเราใช้แขนขวานะครับดึงศอกไปด้านหลัง นะครับอ่าค้างไว้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าโอเคครับ โอเคอ่าเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับท่านี้ขออีกรอบหนึ่งข้างซ้ายนะครับเดี๋ยวเรายกแขนซ้ายขึ้นครับ ยกแขนซ้ายขึ้นงอศอกนะครับโอเค ทีนี้เราใช้แขนขวาดึงศอกไปด้านหลังนะครับโอเคค้างไว้นะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับ โอเคเป็นยังไงบ้างครับตึงกันไหมครับ โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับทีนี้เราจะยืดบริเวณต้นแขน บริเวณต้นแขนด้านเอ่อด้านข้างนะครับทีนี้จะเริ่มจากยืดแขนข้างขวาก่อนนะครับให้เราเอาแขนขวานะครับไขว้มาทางด้านข้างนะครับเออแขนข้างขวานะครับไขว้มาทางด้านข้างทีนี้เราใช้แขนข้างซ้ายนะครับเออ งัดแถวแถวบริเวณแถวแถวบริเวณข้อศอกนะครับเนาะอ่าดันเข้าหาลำตัวนะครับเน้นแค่ว่าพอตึงๆนะครับท่านี้เราจะยืดบริเวณเอ่อต้นเอ่อต้นแขนด้านข้างนะครับแล้วก็แถวแถวบริเวณสะบักนะครับค้างไว้สิบวินาทีนะครับ อ่านับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบโอเคครับ อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับเอ่อไว้แขนขวามาทางด้านข้างนะครับใช้แขนซ้ายนะครับ งัดบริเวณข้อศอกนะครับเอกค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ อ่าทีนี้อีกข้างหนึ่งนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นข้างซ้ายบ้างนะครับอ่าเราเอาแขนข้างซ้ายเออไขว้มาทางด้านข้างนะครับ อ่าใช้แขนขวานะครับงัดบริเวณข้อศอกซ้ายนะครับนะครับจับตึงๆนิดนึงนะครับค้างไว้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่า โอเคอีกสักรอบหนึ่งนะครับโอเคอ่าข้างซ้ายนะครับไขว้แขนซ้ายมาด้านข้างนะครับ ใช้แขนขวางัดข้อศอกนะครับค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับ โอเค อ่า ทีนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะยืดบริเวณแขนทั้งสองข้างนะครับให้เราเอามือมาประสานสองข้างทางด้านหน้าเลยนะครับแล้วหมุนมือออกนะครับอ่าดูจากน้องที่เขาสาธิตได้เลยนะครับทีนี้เราค่อยๆยกแขนขึ้นนะครับยกเท่าที่ไหวนะครับเน้นแค่ว่าพอตึงๆเฉยๆนะครับถ้าใครรู้สึกว่ามีภาวะมีไหล่ติดหรือว่าเจ็บนะครับยกเท่าที่ไม่เจ็บนะครับค้างไว้สิบวินาทีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับ โอเคทุกคนทำถูกต้องเก่งมากเลยครับทุกคนโอเคอ่ะทีนี้อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคเอามือมาประสานกันนะครับทีนี้หมุนมือออกเรายกแขนขึ้นนะครับ ค้างไว้สิบวินาทีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าโอเคเยี่ยมเลยครับ โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะมาออกกำลังกายเบาๆกันนิดนึงนะครับทีนี้ถ้าใครอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องสาธิตให้ดูนะครับให้เรากางแขนประมาณเอ่อประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่าสองข้างเลยนะครับเนาะทีนี้เรา ยกแขนขึ้นให้สูงที่สุดเลยนะครับอ่าวางลงนะครับโอเค เราทำประมาณสิบครั้งเอ่อท่านี้อาจจะระวังคนข้างๆนิดนึงนะครับอาจจะระวังชนกันนะครับโอเคอ่าทีนี้เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะครับโอเคครั้งแรกครับอ่าหนึ่งค่อยๆวางลงครับครั้งที่สองครับสองค่อยๆขึ้นลงช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับสาม ฮึบ สี่ครับเยี่ยมครับทุกคน ห้าครับ หกครับ ฮึบ เจ็ด แปด เก้า อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคอ่าเดี๋ยวให้ทุกคนพักก่อนนะครับอ๋อมีใครเมื่อยๆมีใครเมื่อยๆแขนบ้างไหมครับ โอเค โอเค ท่านี้ถ้าเราถ้าเรากลับไปทำที่บ้านนะครับสามารถเราอาจจะใช้เป็นตัวขวดน้ำก็ได้ครับขวดน้ำเอ่อขวดเล็กก็ได้ครับเอ่อยกขึ้นสักประมาณสิบ สิบครั้งประมาณ สองถึงสาม เซตสามารถเอากลับไปทำได้นะครับเพราะว่าอย่างบางคนที่แบบกำลังกล้ามเนื้อที่แบบเขาค่อนข้างเยอะครับสามารถทำทำหนักทำหนักได้ก็สามารถเพิ่มเป็นพวกดัมเบลหรือว่าเป็นพวกขวดน้ำอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมไปได้นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำเดี๋ยวมาทำอีกเซตหนึ่งนะครับอ่าทีนี้เราเซตท่าก่อนนะครับกางแขนกางแขนก่อนนะครับทีนี้ยกแขนขึ้นนะครับ อ่าค่อยๆผ่อนลงหนึ่ง สองเยี่ยมเลยครับทุกคน สามอ่าค่อยๆผ่อนลงช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับระวังคนข้างๆด้วย ปึ๊บ ห้าครับ หก เจ็ด แปดครับ อีกสองครั้งเก้า โอเคอีกครั้งหนึ่งครับ สิบโอเคเยี่ยมมากเลยครับทุกคนอ่าเดี๋ยวให้เราเดี๋ยวให้พักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอเคมีใครมีใครเหนื่อยบ้างไหมครับมีใครเหนื่อยไม่ไหวบ้างไหม โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราเราไปกันต่อเลยนะครับ โอเคอ่าทีนี้เดี๋ยวท่าต่อไปจะเป็นเอ่อจะเป็นในท่ายืนนะครับทีนี้ถ้าใครสะดวกสามารถยืนยืนได้ก็สามารถทำไปพร้อมไปพร้อมกันเลยได้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่ไหวจะจะนั่งก็ได้ครับโอเคอ่าทีนี้เดี๋ยวผมขอแทรกตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายขานะครับเนาะโอเคอ่าทีนี้เดี๋ยวให้น้องน้องนั่งก่อนก็ได้ครับโอเค อ่าเดี๋ยวนั่งก่อนนะครับสองท่านเลย เราจะออกกำลังกายต้นขาด้านหน้านะครับเพราะว่าการที่เราออกกำลังกายครับมันจะช่วยทำให้ตัวกล้ามเนื้อของเราครับมันพยุงข้อต่อได้ดีขึ้นด้วยนะครับอ่าที่เราจะออกกำลังกายนะครับให้เราเตะ ขาทีละข้างนะครับเริ่มเอ่อพื้นเอ่อระวังอาจจะตอนตอนเตะขาครับอาจจะระวังด้านหน้านิดนึงนะครับระวังจะไปเตะเก้าอี้เอานะครับโอเคอ่ะเตะเตะขาขวานะครับโอเคค้างไว้นะครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆผ่อนลงช้าๆนะครับจังหวะเตะขึ้นเตะขึ้นช้าๆนะครับค้างไว้ห้าวินาทีนะครับแล้วก็เราค่อยๆเตะขึ้นช้าๆนะครับเราจะไม่กระชากนะครับเพราะว่าบางทีถ้าบางคนที่แบบปวดเข่าอย่างเงี้ยครับอาจจะทำให้เขาปวดเข่ามากขึ้นได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันสักประมาณเอ่อห้าครั้งนะครับโอเคอ่าครั้งแรกเลยเราเตะขาขึ้นครับ โอเคค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าผ่อนลงนะครับ อ่าครั้งที่สองครับเตะขาขวาขึ้นนะครับค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคเยี่ยมมากๆเลยครับทุกคนอ่าครั้งที่สามครับเตะขาขึ้น นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับเตะขาขึ้นนะครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค อ่าทีนี้เดี๋ยวเราสลับเป็นข้างซ้ายบ้างนะครับเอออ่าข้างซ้ายเราเตะขาซ้ายขึ้นนะครับค้างไว้นะครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆผ่อนลงช้าๆนะครับโอเคอ่าทีนี้ครั้งที่สองครับเตะขาขึ้นค้างไว้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ อ่าครั้งที่สามนะครับเตะขาขึ้น ค้างไว้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเยี่ยมเลยครับโอเคอ่าขออีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าเตะขา หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค อ่าโอเคอ่ะทีนี้เรามาตรงที่ท่ายืนของเราจริงๆแล้วนะครับเนาะใครสามารถยืนได้เดี๋ยวอาจจะลุกขึ้นยืนได้นะครับโอเค อ่าเดี๋ยวให้เตรียมตัวกันก่อนนิดนึงนะครับ โอเค เราเอาไว้เอาไว้ตรงนี้แหละโอเค เอา โอเค อ่าทุกคนดูดูพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปกันต่อเลยนะครับทีนี้อย่างที่บอกว่าสำหรับคนไข้บางคนที่เขามีภาวะกระดูกบางหรือว่ากระดูกพรุนนะครับก็จะเน้นให้ออกกำลังกายที่อาจจะมีมีน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทีนี้เราจะเริ่มจากการที่เราจะให้ย่ำเท้าก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราให้น้องสาธิตให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะย่ำเท้านะครับ แทงเข่าขึ้นนะครับสลับซ้ายขวาแขนแกว่งสบายๆนะครับ อ่าซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งอ่าผมขอห้าครั้งนะครับอ่าอ่าหนึ่ง สอง สามเยี่ยมเลยครับทุกคนสี่ ห้าครับโอเค อ่าเดี๋ยวให้พักก่อนโอเคทุกคนทำคล่องกันมากเลยนะครับอืม โอเคอ่ะเดี๋ยวขออีกสักรอบนะครับโอเคทีนี้นะครับสำหรับบางคนตอนเมื่อกี้จะ feedback นิดนึงนะครับสำหรับบางคนจังหวะเราวางขาลงนะครับพยายามค่อยๆวางช้าๆไม่กระแทกเท้านะครับเพราะว่าบางคนถ้าแบบปวดเข่าอย่างเงี้ยครับอาจจะทำให้บาดเจ็บบริเวณข้อเข่าได้นะครับโอเคอ่ะทีนี้เราเรา ทำอีกห้าครั้งนะครับอ่าไปกันเลยครับโอเคอ่า อ่าย่ำเท้า หนึ่ง อ่า สองเออเยี่ยมเลยครับ สาม สี่ครับ อ่าอีกครั้งหนึ่งอ่าย่ำเท้า อ่าโอเคทุกคนเยี่ยมมากนะครับโอเคสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าตอนตอนเราย่ำเท้าแล้วเซเซครับอาจจะใช้เก้าอี้อาจจะจับเก้าอี้ก็ได้ครับจะได้มั่นคงขึ้นนะครับป้องกันการล้มได้ด้วยนะครับนี่อ่ะทีนี้ท่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะฝึกขยิบขย่งเท้าออกกำลังกายกล้ามเนื้อน่องนะครับเพราะกล้ามกล้ามเนื้อน่องจะ ใช้ในการเดินเยอะเหมือนกันนะครับจะได้ฝึกลงน้ำหนักบริเวณข้อต่อด้วยนะครับ ถ้าสำหรับบางคนเวลาเราเขย่งเท้าอาจจะแนะนำว่าเราอาจจะจับเก้าอี้ก็ได้ครับถ้าบางคนรู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าทรงทรงตัวแล้วแบบเอ็นเอ็นนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเราให้น้องทำให้ดูก่อนสักสองครั้งนะครับโอเคอ่าเดี๋ยวให้น้อง เออลองใช้เก้าอี้ก็ได้ครับ อ่า โอเคอ่าเราจะเขย่งเท้านะครับ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลงช้าๆนะครับเขย่งเท้าให้ส้นเท้ายกขึ้นมาให้ได้มากที่สุดเลยค่อยๆผ่อนลงช้าๆนะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะครับขอสิบครั้งนะครับโอเคอ่าดูทุกคนจะทำนำผมไปแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคอ่าเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับอ่าหนึ่งค่อยๆผ่อนลงครับเยี่ยมมากครับอ่าเขย่งเท้าขึ้น ผ่อนลงครับสอง เขย่งเท้าขึ้นผ่อนลงครับสามเขย่งขึ้นผ่อนลงครับสี่ ปึ๊บ ห้าครับเออบางถ้าถ้าไม่ไหวพักได้นะครับหก อ่ะ เจ็ดถ้าใครทรงตัวไม่ได้จับเก้าอี้ได้นะครับ แปดครับขออีกสองครั้ง เก้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบโอเคเยี่ยมมากเลยครับทุกคนโอเคอ่าทีนี้เดี๋ยวขออีกรอบนึงแต่เดี๋ยวให้พักก่อนนะครับถ้านึกทำแล้วอาจจะรู้สึกตึงๆน่องได้บ้างนะครับ โอเคอ่าเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอท่านี้อีกประมาณสิบครั้งนะครับโอเคอ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับโอเคขย่งเท้าขึ้นนะครับค่อยๆผ่อนลงนะครับหนึ่งขย่งขึ้นผ่อนลงสอง ขย่งขึ้นผ่อนลงสาม สี่ครับ ห้า เยี่ยมเลยครับทุกคนหก เอียงขึ้นเจ็ด แปด เก้า สิบโอเคอ่าเยี่ยมมากครับทุกคนโอเค อ่าทีนี้เดี๋ยวขออีกท่าหนึ่งท่าสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวให้พักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับอ่าทีนี้ท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับท่านี้เดี๋ยวจะฝึกบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกนะครับให้เรานะครับกางขานะครับเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศานะครับเฉียงไปด้านหลังแบบนี้ นะครับอ่าระวังระวังเก้าอี้นิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ดึงกลับมานะครับ โอเค อ่า โอเคเหยียบเต็มเต็มเท้าเลยนะครับแล้วก็ดึงกลับมานะครับขอสิบครั้งนะครับ อ่าโอเค อ่าถูกต้องครับหลายๆคนทำถูกต้องมากถ้ารู้สึกใครรู้สึกว่าตอนจังหวะก้าวไปด้านหลังแล้วรู้สึกเจเจ แนะนำว่าจับเก้าอี้ได้นะครับโอเค อ่าทีนี้อ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับเออเอาเริ่มจากขาขาข้างขวาก่อนนะครับอ่าก้าวไปด้านหลังเฉียงเฉียงนะครับก้าวกลับมานะครับหนึ่ง อ่าถ่ายน้ำหนักไปด้านหลังเต็มๆเลยสอง อ่า สามเยี่ยมเลยครับ สี่ครับ ห้าเยี่ยมครับ หก ห้าเจ็ด แปดครับ เก้าอ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบโอเค อ่าทีนี้เราสลับข้างบ้างนะครับ ทีนี้มาข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายเราก้าว ไปด้านหลังนะครับก้าวขาซ้ายไปด้านหลังนะครับแล้วก็ก้าวกลับมานะครับหนึ่ง อ่าเยี่ยมเลยครับ สอง สามเยี่ยมเลยครับ สี่ ห้า หก เจ็ดครับ แปด เก้าอีกครั้งนะครับ สิบโอเค อ่าเยี่ยมมากเลยครับทุกคนโอเคมีใครเมื่อยไม่ไหวบ้างไหมครับโอเคสุดยอดมากครับทุกคนทุกคนให้ความร่วมมือดีมากๆเลยนะครับโอเคเยี่ยมมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยนะครับ โอเค อ่าทีนี้แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับถ้าอย่างผมแนะนำสำหรับคนที่ออกกำลังกายในคนไข้ที่มีภาวะกระดูกบางกระดูกพรุนนะครับอาจจะเลี่ยงๆท่าที่เอ่อท่าที่เราต้องก้มเยอะๆนะครับหรือว่ามีการบิดตัวเยอะๆท่าพวกนี้อาจจะต้องเลี่ยงๆนะครับอาจจะใช้เป็นการเดินเร็วหรือว่าวิ่งวิ่งวิ่งบนเทรดมิลอะไรอย่างนี้ที่แบบไม่ได้ไม่ได้เร็วมากนะครับเนาะโอเคนะครับเบื้องต้นผมจะแนะนำประมาณนี้นะครับถ้าหวังว่าทุกคนสามารถเอาไปใช้ประโยชน์กันได้นะครับสำหรับพวกเราก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ
สุดยอดมากนะคะผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกๆท่านเต้นสู้มากนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่